ความสำเร็จเกิดจากการมุ่งมั่น ไม่ใช่การเกรงใจ ซือหม่าเซียน นักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ฮั่น ใช้เวลากว่า 20 ปี ในการเขียนหนังสือ ซื่อจี หรือบันทึกประวัติศาสตร์ ซึ่งกลายเป็นผลงานอมตะที่ครองใจคนจีนมาหลายพันปี ระหว่างที่เขียนหนังสือ ซือหม่าเซียนได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากข้าราชการในราชสำนัก กล่าวหาว่าความจริงที่เขาเขียนเป็นมุมมองที่ไม่เหมาะสม กล่าวหาว่าเขาไม่เคารพต่อบรรพบุรุษ แต่เขากลับยืนหยัดในหลักการของตน เขาเชื่อว่าประวัติศาสตร์ควรสะท้อนความจริง ไม่ใช่ความต้องการของผู้มีอำนาจ ผลลัพธ์คือ ซือหม่าเซียนต้องรับโทษอย่างหนัก แต่หนังสือของเขากลับเป็นมรดกทางปัญญาที่ล้ำค่ามากกว่า 2,000 ปี ส่วนคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขากลับล้วนเป็นผู้ที่ไม่มีใครจดจำนามได้แล้ว นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่มุ่งมั่นในเป้าหมายแท้จริง กับผู้ที่เกรงใจความคิดเห็นของผู้อื่น อยากพัฒนากลยุทธ์การใช้ชีวิตให้มีแต่ชัยชนะ